สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่เต็นท์รถตุนกะตังสาขาท่าทองนะคะ วันนี้นะคะ แตงมีรถกระบะนะคะ จะมาพาทุกค้าทุกท่านนะคะ มาได้ชมกันค่ะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็น TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง 2.4 J Plus นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ คันนี้นะคะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ ที่เป็นโฉม REVO เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมไฟนะคะ Daylight นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ตัวรถนะคะยังเป็นสีขาว ขอบอกเลยคันนี้เป็นรถบ้านและรถมือเดียวด้วยค่ะลูกค้า นี่วันนี้นะคะจะสังเกตได้เลย แตงเตรียมเปิดนะคะ Open Cab ไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยค่ะว่าการขึ้นลงนะคะ ไม่ว่าจะขึ้น ไปนั่งขับขี่นะคะ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เปิดขับขี่คือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รับรองว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านชื่นชอบอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาที่มุมขวานะคะ ก่อนที่เราจะไปด้านในตัวรถนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ นี่ มีถุงลมนิรภัยนะคะ ทั้งสองฝั่งด้วยกันค่ะ และก็เลขไมล์นะคะอยู่ที่130,000กว่าเท่านั้นเอง มาที่คอนโซลกลางกันเลย อยากจะ present มาก ๆ ตรงนี้นะคะ มีปุ่มให้กดไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มีหน้าจอนะคะแสดงผลนะคะ ไม่ว่าเราจะฟังวิทยุนะคะ FM AM นะคะ ใส่แผ่น CD นะคะ ปรับแอร์นะคะ และยังมีจุดนะคะเชื่อม เขาเรียกว่าอะไรเสียบ สายชาร์จแบตในตัวรถได้ด้วยนะคะ เป็นเกียร์ทั้งหมด 6 เกียร์ด้วยกันค่ะ นี่เป็นเบาะผ้าสีดำดูแลรักษาง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังค่ะ นี่ถ้าเราเป็น Open Cab นะคะ เราจะขึ้นลงสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีญาติผู้ใหญ่รุ่นนี้แนะนำมาก ๆ เลยค่ะ พิเศษกว่านั้นทางเต็นท์ของเรานะคะ จัดแม็กใหม่ยางใหม่แบบครบๆจุกๆไปเลยนะคะ คันนี้ถือว่าพิเศษมากๆ จัดให้ราคาพิเศษด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์รถตุนกะตังสาขาท่าทองนะคะ เข้ามาทดลองขับนะคะ หรือว่ายื่นเอกสารได้นะ เพราะว่าเราเปิดให้บริการทุกวันเลยสำหรับวันนี้แตงขอไปพร้อมกับนี่เลย TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง 2.4 J Plus คันนี้ก่อนค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ